กฎไวยากรณ์ที่ควรรู้ข้อที่ แปดสิบแปด ประโยค indirect นะครับที่ประโยคที่เป็นประโยคคำถามถามด้วย verb to be ให้เพิ่มคำว่า whether หรือคำว่า if เข้ามา และ whether หรือ if เนี่ยให้แปลว่าหรือไม่นะครับ แต่ก็ยังคง verb to be นั้นไว้ แต่ก็ต้องทำให้เป็นอดีตนะครับนะ เช่นประโยคว่าสมพงษ์ said to us are you leaving for Bangkok today สมพงษ์ได้พูดกับพวกเราว่า พวกคุณกำลังไปกรุงเทพวันนี้ใช่หรือไม่ เรามาเปลี่ยนเป็น indirect นะครับว่าสมพงษ์ said to นะครับ ซึ่งเป็น past อยู่แล้ว ก็เป็น ask us นะครับ ก็ยังเป็น past เหมือนเดิม แล้วเติมคำว่า whether หรือ if เข้ามาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ เพิ่มเพิ่มได้ทั้งสองตัว แต่ต้องใช้ครั้งละหนึ่งตัวนะครับ จาก are you leaving นะครับ ถามพวกเรา are you leaving ก็ต้องเปลี่ยนเป็น we are we were leaving นะครับ เปลี่ยนจาก present con เป็น past con เปลี่ยนประธานจาก you เป็น we ครับ เพราะเขาถามพวกเรา แล้ว today นะครับก็ต้องเปลี่ยนเป็น that day ก็เลยแปลว่าสมพงษ์ถามพวกเราว่า พวกเรากำลังไปกรุงเทพในวันนั้นใช่หรือไม่
มาเรียนกันต่อหน้า แปดสิบแปด นะครับนะหนังสือ Fly with English ของชั้นป .หนึ่ง เป็นการเรียนรู้เรื่องคำศัพท์แล้วนะครับนะ word list นะครับก็คือ list คำศัพท์ตั้งแต่ A B C เป็นต้นไป เริ่มตั้งแต่ A นะครับ animals เติม s นะครับ สัตว์ต่างๆ ก็คือสัตว์หลายชนิดนั่นเอง ส่วนตัวเลขข้างหลังนี่ก็คือคำศัพท์เหล่านี้อยู่ในหน้าที่เท่าไหร่นะครับ แต่คุณครู อาอาจจะเขียนคำแปลทับหมายเลขหน้าไปบ้างนะครับ เพราะต้องการให้นักเรียนเห็นคำแปลนะครับนะ animals นะครับ แปลว่าสัตว์หรือสัตว์หลายชนิด beak แปลว่าจะงอยปากของสัตว์นะครับ cat แปลว่าแมว chicken นะครับ แปลว่าไก่ cow นะครับ แปลว่าวัว อาจจะไม่ค่อยตรงบรรทัดนะครับ dog แปลว่าสุนัข duck แปลว่าเป็ด goat แปลว่าแพะ horse แปลว่าม้า monkey แปลว่าลิง moose นะครับ เป็นเสียงร้องของสัตว์นะ parrot แปลว่านกแก้ว pet แปลว่าสัตว์เลี้ยง sheep แปลว่าแกะ spider แปลว่าแมงมุม tail แปลว่าหาง wing แปลว่าปีกครับคำศัพท์เหล่านี้อยู่ในหน้าเหล่านี้นะครับของหนังสือ ต่อไป colors เติม s นะครับ สีต่างๆ black สีดำ blue สีฟ้า brown สีน้ำตาล green สีเขียว orange สีส้ม red สีแดง white สีขาว อ่า สีขาวลืมแปลไป yellow สีเหลือง สีขาวด้วยนะครับ White สีขาว Yellow สีเหลือง แล้วก็นี้นะครับ family friends ourselves นะครับแปลว่า family แปลว่าครอบครัวนะครับ friends นะครับแปลว่าเพื่อนๆหลายๆคน and แปลว่าและ ourselves แปลว่าตัวของพวกเราเอง มีคำศัพท์คำว่า body นะครับ แปลว่าอ่า baby โทษทีครับ แปลว่าเด็กทารก birthday นะครับ วันเกิด boy เด็กผู้ชาย brother พี่ชายหรือน้องชาย children นะครับ แปลว่าเด็กๆ หรือลูกๆก็ได้นะ Dad แปลว่าคุณพ่อ family แปลว่าครอบครัว father ก็แปลว่าคุณพ่อนะครับ Dad เป็นคำคำเรียกที่เป็นกันเองนะครับนะส่วน father เป็นคำเรียกที่ทั่วๆไปนะครับ หมายถึงคุณพ่อ Friend นะครับเพื่อน Girl เด็กผู้หญิง Grandfather คุณปู่คุณตา Grandmother คุณย่าคุณยาย Man ผู้ชายนะครับที่เป็นผู้ใหญ่ Mother คุณแม่ ตัวนี้อ่านว่า Mister นะครับ แปลว่านาย ตัวนี้อ่านว่า Mom นะครับ หมายถึงคุณแม่เหมือนกัน Name นะครับ ชื่อ People นะครับ ผู้คนหรือประชาชน Sister นะครับ พี่สาวหรือน้องสาว Woman นะครับ ผู้หญิงคนเดียวนะครับ ส่วน Women นะครับ ผู้หญิงหลายคน อันนี้ผู้หญิงคนเดียวนะครับนะ คนเดียว Woman นะครับ แต่ Women ผู้หญิงหลายคน นี้มาหมวดของ food and drink หมวดอาหารและเครื่องดื่ม Food อาหาร drink เครื่องดื่มนะครับ Apple นะครับ ผลไม้เอ้ย Apple นะครับ Apple เลย แปล Apple ไปเลย Banana กล้วย Bread ขนมปัง Burger นะครับ ก็คือแฮมเบอร์เกอร์ Cake ก็คือขนมเค้ก Chicken นะครับ ก็คือไก่ และ chip หรือ French fry นะครับ เด็กๆคงรู้จักกันหมดนะครับ มันฝรั่งทอด Fruit ผลไม้ Fruit salad นะครับ คือสลัดผลไม้ Grape Grapes นะครับองุ่น Ice cream นะครับ ไอติม Juice นะครับ อ่านว่า juice นะครับ ไม่ได้อ่านว่าจุ้ยนะ Juice น้ำส้ม Mango มะม่วง Orange ส้ม หรือถ้าเป็นสีก็สีส้ม Pineapple นะครับ สับปะรด Rice ข้าว Water น้ำ ต่อไปเป็นหมวดของตัวเลขนะครับ Number หมวดตัวเลขนี่คุณครูไม่ได้เขียนคำแปลให้นะครับ นักเรียนป .หนึ่ง ลองแปลดูนะครับ one แปลว่า หนึ่ง two สอง three สาม four สี่ five ห้า six หก seven เจ็ด eight แปด nine เก้า ten สิบนะครับ ทีนี้เกี่ยวกับ school ที่อยู่ในโรงเรียนนะครับ and และ classroom ที่อยู่ในห้องเรียน Bag นะครับก็คือกระเป๋ากระเป๋าก็คือกระเป๋านักเรียนนั่นเองนะครับ Board กระดานดำนะครับ Book หนังสือหรือสมุดนะครับนะ Bookcase นะครับตู้ใส่หนังสือหรือชั้นวางหนังสือ Classroom ห้องเรียน Computer ก็คอมพิวเตอร์ Desk ที่อยู่ในห้องเรียนก็คือโต๊ะหนังสือหรือโต๊ะเล็กๆ หรือโต๊ะ ที่เล็กๆที่วางไว้หัวเตียง หรือโต๊ะเรียนหนังสือนะครับ ส่วนโต๊ะครูนั้นเขาจะใช้ว่า table line เนี่ยในที่นี้นะครับหมายถึงเป็นเส้นเป็นแถวนะครับนะหรือเข้าแถวอะไรประมาณนั้นนะครับ Number นะครับแปลว่าตัวเลขหรือจำนวน Page แปลว่าหน้าหนังสือนะครับ page หนึ่ง page สอง page สามหน้าที่หนึ่งหน้าที่สองหน้าที่สาม Pen นะครับแปลว่าปากกา แต่ในหนังสือเล่มนี้นะครับ pen แปลว่าอ่าทั้งแปลว่าปากกาและคอกเลี้ยงสัตว์ก็ได้นะครับ Pencil ดินสอ Pencil case นะครับกล่องดินสอ Picture ภาพรูปภาพ Pupil นะครับนะแปลว่านักเรียนนะครับ นอกจากจากคำว่า student แล้ว pupil ก็แปลว่านักเรียนนะครับ Question แปลว่าคำถาม Rubber หรือ eraser นะครับแปลว่ายางลบ Ruler นะครับแปลว่าไม้บรรทัด Stick แปลว่าไม้เท้านะครับ Teacher นะครับแปลว่าคุณครู แล้วก็ wall แปลว่ากำแพงหรือฝาผนัง ต่อไปหมวดของ sports นะครับกีฬา and และ play นะครับ play ก็คือการละเล่นนะครับ P L A Y นะ ตรงนี้บังนิดหนึ่ง เดี๋ยวคุณครู เลื่อนกับไปลงมาข้างล่างอีกนิดก็ได้อ่า P L A Y นะครับ play ของเล่นนะครับ หรือสิ่งละเล่นหรือการละเล่นนะครับนะ บอลลูกบอลนะครับ บอลลูนนะครับ ลูกโป่ง broken นะครับ แตกหักชำรุด clown นะครับแปลว่าตัวตลก doll แปลว่าตุ๊กตา field นะครับ แปลว่าสนาม ฟุตบอลนะครับ ก็กีฬาฟุตบอล funny แปลว่าสนุกนะครับ สนุกหรือสนุกสนาน helmet นะครับ แปลว่าหมวกกันน็อก และแล้วก็จบหน้า แปดสิบแปด นะครับ เรียนรู้คำศัพท์อย่างเดียวเลย ไปต่อหน้า แปดสิบเก้า ครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ